เดี๋ยวผมให้มาอีกรอบหนึ่งใกล้ๆเลย ผ่านหัว ตกใจ กอใบพัดให้ มีไฟข้างหลังด้วยนะ มันต้องบินช่วงเย็นๆมันมีไฟ
ลองวิ่งเซิร์ฟๆกัน เดี๋ยว first flight นะครับ
เปิดดีไม่เปิด เปิดดีกว่าช่วย ดู
มันขึ้นง่ายอ่ะ
เปิดแบบปุ๊บมันยกเลยอ่ะผมก็ไม่ไม่เมื่อกี้ก็ตกใจแล้ว
เปิดไฟครับ เอาลำขึ้นสูงไว้ก่อนครับ
เรือลมก็มุดเหมือนกันนะพี่
สวยครับสวย ลมแรงยังนิ่งอยู่เลย นี่แต่แข้งข้างมาเลยครับ ลงเลยเปล่า วางตัวมาแล้วครับ อันน่ะ เปิดไฟปลอดภัย มอเตอร์เท่าไหร่ครับโอนเนี่ย
ห้าพันเฮ้ยห้าร้อยแปดสิบ เค วี
ห้าร้อยแปดสิบ เค วี
ครับ
แบตสามเซลล์
สามเซลล์สามพัน
สามพันมิลลิแอม
เราสามเซลล์
ยังได้อีกหลายรอบผมว่า
สามเซลล์สามพัน
ใบเบอร์อะไรนะ
ไม่กินไฟด้วยนี่
ไม่มีเบอร์บอก
ใบสามเบส
เบสโรงงาน
ประมาณเบอร์เบอร์สิบ วัดแบตไหม
มีที่วัดไหมเนี่ย
เอาเราจะมาวัดแบตกันนะครับ
ข้างไหนอันนี้
เอาข้างนี้ครับ
นี่ขามันหุบอ่ะ
ข้างหูข้างนี้ เท่าไหร่เอ่ย สิบเอ็ดจุดเจ็ด สามจุดโอ้ได้อีกตั้งอีกรอบนึงเต็มเต็ม
สองสอง สองรอบแหละผมว่า
เอออีกรอบสองรอบเลยแหละ
เพราะว่าถ้าลมไม่แรงอ่ะผม
อืม
มันจะเร่งแค่ประมาณห้าสิบมันก็บินได้
อ่าอันนี้เราต้องเร่งสู้ลม
ใช่ครับ
ถือว่าประหยัดครับโอ